แล้วเราใช้กระสอบเนี่ยเย็บเป็นรูปแปลง
อ่า
เวลาเราลดน้ำเนี่ยน้ำสามารถซึมได้แต่ว่าดินเนี่ยไม่สามารถที่จะออกไปได้เสร็จปุ๊บเราก็จะใช้กาบมะพร้าวใส่สองส่วน
ครับ
เวลาความร้อนจากปูนระเหยมาจะมาติดกาบมะพร้าวที่มีความชื้น
รากจะได้ไม่เหี่ยว
ครับ
ตรงนี้เป็นเทคนิคเลย
ปูนอย่างนี้ และอย่างนี้มันต่างกับที่ชาวบ้านเขาปลูกผักในแปลงธรรมดาป่ะครับผม
ต่างกันค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้เทคนิคตรงนี้ไปปลูกกับพื้นดินเนี่ยไม่ได้พื้นดินเนี่ยมันมีความชื้นเยอะอยู่แล้วถ้าเราเอากาบมะพร้าวไปใส่มันจะทำให้เกิดเป็น
ครับ
ครับ
เชื้อราตอนนี้เราก็จะเอาดินใส่แล้ว พอเกลี่ยเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ปุ๋ยอันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่เราหมักจากขยะสดนะ แต่นี้ก็จะทำการเจาะหลุมระยะนี้ลูกอ่าเจาะแบบนั้นลูก เสร็จแล้วก็นำต้นกล้าเนี่ย ให้มิดตุ้มดินนะลูกให้มิดตุ้มดินตรงนี้จ้ะ
มันแตกแล้วอะ
นี่คือต้นกล้า
ใช่นี่คือต้นกล้าผักโขม
ต้นกล้านี่เราเอามาจากไหนครับ
ต้นกล้านี่ก็ได้มาจากการเพาะเมล็ด
อ๋อ
อ่าตอนนี้วิธีเพาะเมล็ดเดี๋ยวจะเพาะให้ดู
อย่างนี้อีกกี่วันจะกินได้ครับพี่แหม่มครับ
นับจากนี้ต่อไปก็ไม่เกินยี่สิบวันนะฮะ
เพื่อเป็นการ ทำสัญลักษณ์ว่า
อ่า
พืชที่อยู่บนดาดฟ้าของเขตหลักสี่นี้เราจะสามารถนำไปเก็บขายได้
อ่า เออ
ซันนี่ เปอร์
อืม
ฝากพี่แหม่มไว้นะครับ
ไม่
ครับผม
จ้าจ้า
เราจะขายตรงหรือว่าขายปลีก
ปีกปีกก็ได้ปีกก็ปล่อยปีกก็ปล่อย วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูห้าสวนบนดาดฟ้าที่น่าสนใจในช่วงนี้ครับผม
Top five
ฟ้า
ตอนนี้เรามาดูห้าสวนบนดาดฟ้าที่น่าสนใจกันครับที่แรกนะครับต้องบอกว่าเป็นสวนลอยบาบิโลนนับว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเลยก็ว่าได้ครับอาจเรียกได้ว่าเป็นต้นแบบของสวนบนดาดฟ้าในปัจจุบันเลยก็ว่าได้สวนแห่งนี้นะครับจะมีขนาดความกว้างหนึ่งร้อยฟุตและก็ยาวอีกหนึ่งร้อยฟุตนั่นนะครับและถูกสร้างเป็นชั้นๆเพื่อใช้สำหรับปลูกดอกไม้ประดับรวมทั้งพืชพันธุ์ต่างๆซึ่งภายในสวนเนี่ยนะครับก็จะมีการออกแบบระบบทดน้ำขึ้นไปยังชั้นบนแล้วก็ปล่อยน้ำให้ไหลลงมาสู่ชั้นล่างเพื่อที่จะให้ความชุ่มชื้นแก่ต้นไม้นะครับแค่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการในการประหยัดน้ำอีกด้วยครับสถานที่ต่อมาครับเป็นสวนของ Ford Motor บริษัทประกอบรถยนต์ยักษ์ใหญ่แห่งประเทศสหรัฐอเมริกาครับซึ่งถือได้ว่าเป็นโครงการหลังคาเขียวที่ใหญ่ที่สุดของประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อปี สองพันสาม มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สี่แสนห้าหมื่นสี่พัน ตารางฟุตด้วยกันครับโดยโรงงานแห่งนี้จะทำการปลูกหญ้าบนดาดฟ้าเพื่อเป็นการทดแทนสภาพแวดล้อมที่เสียไปอันเกิดมาจากการปล่อยความร้อนของโรงงานมาสู่ชั้นบรรยากาศด้านนอกครับ เรามาต่อกันที่ตึกของบริษัท Pasona Group ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นกันนะครับ ที่บนดาดฟ้าของบริษัทแห่งนี้เขามีการปลูกผักไว้กินเองกันครับ ยิ่งในช่วงเศรษฐกิจที่ไม่ดีอย่างนี้ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายได้เลยทีเดียวครับ และยังสามารถช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ด้วยครับ อีกสถานที่แห่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็ต้องเป็น California Academy of Science คือสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งแคลิฟอร์เนียนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา มีขนาด หกจุดสองห้า ไร่ สวนแห่งนี้ถูกออกแบบให้ปลูกพืชพันธุ์ประจำท้องถิ่น และยังใช้เป็นที่อยู่อาศัยของแมลงชนิดต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นผีเสื้อเบลลายตาหมากรุกที่กำลังใกล้จะสูญพันธุ์อยู่ในขณะนี้ ก็อาศัยอยู่ในสถานที่แห่งนี้เช่นกันครับ และสถานที่สุดท้ายครับ Tran Bay Transit Center เป็นสถานีขนส่งที่เมืองซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย โดยที่นี่จะมีการปลูกต้นไม้ไว้รอบๆสถานีขนส่ง เพื่อเป็นการช่วยดูดซับมลพิษของควันของรถโดยสารครับ ส่วนนี้จะมีขนาดใหญ่ถึง สิบสามจุดห้า ไร่เลยทีเดียวครับ โดยจุดเด่นของสวนแห่งนี้ก็คือการเป็นสถานีขนส่งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และคาดว่าจะสร้างเสร็จในปี สองพันสิบสี่ นั่นเองครับ อื้อหือร่มดี
ครับผม
มันมีเหมือนเป็นหลังคาเลยนะฮะ
ก็ตรงนี้เป็นลักษณะพืชเถาพรางแสง ตรงนี้เป็นเทคนิคเลยนะ
อ๋อตั้งตั้งใจให้ให้มันเป็น
ครับ
ค่ะตั้งใจเลยเพราะว่าเมื่อก่อนใช้สแลนที่มันขึง
ครับผม
สีเขียวๆสีดำๆอืม
เป็นร่มอ่ะ ตอนนี้พอเราใช้ตรงนั้นปุ๊บเนี่ยลมพายุมาเนี่ยหอบยกกระเบอะเลย
ไปเลยลอยไปตรงนู้นเลย
อ๋อ
ใช่แล้วก็ถอนเสาถอนอะไรไปด้วยแต่พอเราหันมาใช้เป็นพืชเถาพรางแสงเนี่ยลมพายุเนี่ยสามารถที่จะพัดลอดใบผักไปได้
บินเขียวไปเลย ครับผม
ตรงนี้เป็นเทคนิค
อ๋อ คือนี่คือใบบวบใช่ไหมฮะ
อ่า ใบบวบค่ะ อันนี้อันนี้ไม่ได้เหี่ยวนะ
อ๋อเหมือนตำลึงลักษณะคล้ายๆ
อ๋อ
อันนี้
กับตำลึง
มันเป็นอะไรฮะ
อันนี้เอาไว้ทำพันธุ์ส่วนรังเนี่ยเป็นที่ขัดตัว
อ๋อ
เอาไว้ขัดตัว
ครับผม
อ๋อ บวบที่ขัดตัวอ่
อ๋อ
ค่ะ นี่เราเก็บไว้ทำพันธุ์
า
ครับ
ทำพันธุ์ได้แล้ว ข้างใน นี่
จ้ะเป็นใยเนี่ย
ใยด้านใน
ลองเปิดดูลองลองลองเอ่อลองปอกดูลูกลองปอก
อย่างนี้เวลาจะไปทำพันธุ์ต่อทำไงครับ
เอ่อเนี่ยหนู
ก็ไว้ใต้ลิ้นก็
ไม่ใช่
เนี่ยหนูก็เอาตรงหัวนี่ออกแล้วเคาะออกมามันจะมีเม็ดไหลออกมา ตรงนี้หักออกไปเลย อ่า
อ่าวิ
หัก
เฮ้ยมีมด
มดทั้งนั้นเลย
หักหัก <laughs> มดเข้าไปอยู่เอาเอาเอา
อ๋อ
โอ้
แล้วเคาะออกมาฮะ
อ่าเคาะออกมาลูกเคาะออกมา
ไม่เห็นออกเลย
เห็นไหมเม็ดออกแล้วนั่นน่ะนั่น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 
อืม
อ๋อ
นั่นเอามดเข้าไปกินด้วย
อ
มันปลอดสารพิษไง
ื ม
ตรงนี้ก็เป็นบวบได้หมดเลย
จ้าตรงนั้นก็เป็นรังบวกเอาไว้ขัดตัว
อ๋อเจ๋งมาก มีต้นอะไรกันแมลงอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ของเรานี่เทคนิคอยู่ที่การปลูกพืชสลับการปลูกพืชหมุนเวียนแปลงนี้ปลูกผักขมแปลงโน้นต้องเป็นผักกาดแปลงโน้นต้องเป็นผักบุ้ง
ครับผม ครับ
เพราะว่าลักษณะการกินอาหารของแมลงเนี่ยจะไม่เหมือนกันเคยปลูกป่วยเล้งเมื่อโดนเพี้ยไฟระบาดใส่เนี่ย แต่พอไปถึงผักบุ้งหรือผักโขมมันจะไม่กินเพราะมันไม่ชอบแต่ถ้าเราไปปลูกป่วยเล้งต่อเนื่องกันทุกแปลงเนี่ยโดนกินหมด
ก็เรียบหมดเลย
ค่ะนี่คือการตัดวงจรในเรื่องของการระบาดของแมลง
และคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับว่าหลังคาเขียวเปรียบเสมือนฉนวนกันความร้อน และยังช่วยลดค่าไฟได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการช่วยลดปัญหาโลกร้อนได้มากเลยทีเดียวครับ
ครับผม
ตอนนี้มาถึงขั้นตอนอะไรครับ
ขั้นตอนเพาะกล้าเพาะเมล็ดอะค่ะ
ครับผม
เพราะแบบที่ที่ที่เอามาให้เราปลูกแบบนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราต้องยังไงก่อนครับ
วิธีการเพาะเนี่ยก็ต้องหาตะกร้าสี่เหลี่ยมแบบนี้ก่อนใช้หนังสือพิมพ์เนี่ยรองเพื่อไม่ให้ดินไหลแล้วเราใช้กับมะพร้าวสับครึ่งหนึ่งดินที่ร่อนละเอียดครึ่งหนึ่งพอใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเกลี่ยเกลี่ยให้เรียบ
ทีนี้เราต้องโรยเมล็ดเยอะแค่ไหนครับต่อช่องหนึ่ง
โรยโรยถี่ๆได้เลยลูก
ทีได้เลย
เยอะๆเลยฮะ
อ่าโรยให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวดินนี้กบกบให้มิด
ครับผม
อ่ะ
ทำไมเราไม่เอาอันนี้กบไปอะครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวมันเดี๋ยวเมล็ดพันธุ์มันบ่าออกนอกร่อง
ไม่ได้
อ๋อ
อ๋อมันต้องอยู่ใน
จ้าจ้า
มันจะได้ขึ้นมาเรียงใช่ไหม
ต่อมาก็ใช้หนังสือพิมพ์คุมเพื่อคุมความชื้นลูก สี่วันผ่านไป
อ๋อ
โอ้โหเร็วเหลือเกินโอ้โหต้นของเราโตขึ้นขนาดนี้แล้วฮะ
ใคร ตะกร้าก็เปลี่ยนสีได้
ทีนี้การแยกต้นกล้าเนี่ยเราใช้ดินกระสอบทั่วไปเฉพาะส่วนที่ละเอียดเนี่ยมาใส่ในถาดหลุมเลือกต้นที่แข็งแรง
ครับ ครับ
อ๋อคือแข็งแรงนี่คือดูยังไงครับรากยาว
ดูดูดูที่มันเหยียดตรงไม่คดงอ
อ๋อ
ครับ
เอารากจ่อไปที่ปากหลุม
ครับ
กดไปที่รากนะอย่ากดที่ต้นนะ
ครับ
อืม
อ๋อ
อื มพอดีเลย
อ่ะยี่สิบวันผ่านไปครับ
โอ้ยพอแล้ว อะไรนักหนาเขารู้กันหมดแล้วเออเออ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
เรา